สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยวันนี้นะครับผมเอาเหรียญปิดตาพังพระกาฬเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับออกปีพ.ศ. 2532 มาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยจะเป็นเนื้อนวะนะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนถึงหลักแสนต้นนะครับผมราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับผมราคาเนื้อต่างๆกับ LINE แอดเพื่อส่งรูปพระมาผมทิ้งลิงก์ไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับทางร้านนะครับก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับ
จุดสังเกตบริเวณด้านหน้านะครับ จุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับตรงมุมฝั่งซ้ายนะครับผมถ้าเป็นพิมพ์นะครับเคราสั้นนะครับผมจะยื่นออกมาเล็กน้อยนะครับ จะไม่มีขีดต่อมาอีกทีนะ อาจจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู ถ้าเป็นพิมพ์เครายาวนะครับผมจะเป็นเส้นต่อนะครับลงมาอีกทีหนึ่งนะ อันนี้ก็คือพิมพ์เคราสั้นนะครับผมจะเป็นเส้นสั้นๆหนานูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผม เป็นจุดสังเกตแรกนะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ จุดสังเกตที่ 2 กัน จะดูนะครับตรงพื้นตรงกลางนะมุมฝั่งขวานะครับ จะมีจุดลอยๆขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงพื้นตรงกลางนะครับ มุมฝั่งขวาบริเวณตรงนี้นะอาจจะมีจุดลอยๆนะครับ ขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะครับ ผมคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับเป็นจุดสังเกตที่2นะเดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตที่ 3 กัน ผมจะดูนะครับบริเวณตรงพื้นเส้นลวดนะครับ ตรงตัวองค์พระตรงกลางนะครับ จะมีเส้นลวดนะครับขึ้นมาอีกทีนึงนะครับ ผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงพื้นเส้นลวดนะครับ ผมก็จะเป็นเส้นลวดหนาๆใช่ไหมครับผมแล้วก็จะมีเส้นลวดนะครับนูนขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับเนี่ยผมตะแคงให้ดูนะเห็นไหมจะเป็นเส้นลวดขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับผมเป็นจุดสังเกตที่3นะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่ 4 กัน ผมจะดูนะครับบริเวณใต้เท้านะครับ องค์พระบริเวณตรงนี้จะมีเส้นแตกนะครับคมๆนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงใต้เท้าท่านนะครับ ผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นแตกนะครับคมเลยนะครับ ผมเป็นขีดแนวนอนลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่4นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่ 5 กัน ผมจะดูนะครับเส้นลวดอักขระนะครับ ผมเขาจะเชื่อมติดกันนะครับ เป็นตำหนิในแม่พิมพ์นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมเส้นลวดอักขระนะครับ ผมตรงมุมฝั่งซ้ายนะครับ ตรงกลางบริเวณตรงนี้เขาจะเป็นเส้นลวดนะครับ เชื่อมติดกันนะครับ ผมเป็นอักขระเชื่อมติดกันลักษณะแบบนี้นะ เป็นตำหนิในแม่พิมพ์นะครับ เส้นลวดยันเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนาๆนูนคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะเป็นจุดสังเกตที่5นะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับ ผมบริเวณนะครับ ตรงพื้นผิวเหรียญกัน บริเวณนะครับ ตรงพื้นผิวเหรียญนะครับ ผมพื้นเนี่ยเขาก็จะตึงลักษณะแบบนี้นะครับ ผมอาจจะมีเม็ดละอองลอยขึ้นมาบนพื้นเหรียญเล็กน้อยนะแล้วขอบเนี่ยก็จะเป็นขอบลวดหนาๆลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมนะครับฝั่งซ้ายด้านบนนะเส้นลวดอักขระนะครับ ผมก็จะเป็นเส้นลวดคมนูนขึ้นมานะครับผม เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะครับตรงพื้นนะครับตรงกลางนะเส้นลวดอักขระเห็นไหมครับเขาจะยกนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญเลยนะครับผม พื้นเนี่ยก็จะลอยตึงๆลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมแล้วก็จะมีกระแสนะครับของเนื้อนวะนะครับลอยจ้ำๆลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับพื้นนะครับตรงกลางนะพื้นตรงกลางเนี่ยก็จะตึงนะครับผมแล้วก็จะมีเส้นลวดนะครับ เส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอีกทีหนึ่งนะลักษณะเห็นไหมครับเนี่ยผมเอียงให้ดูนะจะบริเวณตรงนี้จะเป็นเส้นลวดนูนคมนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมพื้นนะครับมุมนะครับฝั่งขวามุมล่างถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีนะครับรับเช่าพระถึงที่นะผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่านะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะเห็นไหมครับกระแสของเนื้อนวะนะครับผมเห็นไหมจะเป็นจ้ำๆลักษณะแบบนี้นะเราผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณนะครับลำตัวองค์พระนะครับผมลักษณะของลำตัวองค์พระเนี่ยเขาจะยกสูงขึ้นมากว่ายันอีกนะครับผมนูนคมขึ้นมานะครับนิ้วมือท่านเนี่ยจะชัดลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยบริเวณตรงนี้ก็เป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณานะแล้วบริเวณนะครับผมตรงกลางลำตัวองค์พระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนะครับจมลงไปลักษณะแบบนี้นะลักษณะคล้ายๆร่องน้ำนะครับลึกลงไปคมลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณเท้าท่านนะครับมุมฝั่งซ้ายเห็นไหมครับบริเวณตรงนิ้วมือเนี่ยก็จะเป็นขีดนะครับคมๆลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนนะครับบริเวณนะครับตรงเท้ามุมฝั่งขวานะครับผมเห็นไหมอาจจะคมลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมอาจจะเป็นร่องนะครับบริเวณตรงนี้เขาจะเป็นร่องน้ำลึกลงไปลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับจุดสังเกตด้านหลังกันบริเวณจุดสังเกตแรกนะครับผมจะดูนะครับยันตรงกลางเนี่ยจะมีจุดลอยๆขึ้นมานะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณจุดสังเกตแรกนะด้านหลังเนี่ยผมจะดูนะครับตรงนี้จะมีจุดลอยๆขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะครับผมเป็นตำหนิในแม่พิมพ์เบื้องต้นของผมนะเป็นจุดสังเกตแรกนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่2กันผมจะดูนะครับนักกษัตริย์ตรงฝั่งซ้ายมือเรานะครับผมบริเวณตรงนี้จะเป็นก้อนนะครับผมใหญ่ๆนะครับผมแล้วบริเวณด้านบนเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดเล็กๆลักษณะแบบนี้นะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับนักกษัตริย์นะครับตรงมุมฝั่งซ้ายมือเรานะครับผมบริเวณตรงนี้จะเป็นก้อนใหญ่ๆนะครับผมแล้วด้านบนเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดเล็กๆลักษณะแบบนี้นะเป็นจุดสังเกตที่2นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะจุดสังเกตที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณยันตรงกลางนะครับผมจะมีปุ่มนะครับหนาๆนูนขึ้นมานะครับผมหลายๆปุ่มเลยนะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับยันตรงกลางนะครับช่องสี่เหลี่ยมยันตรงกลางเนี่ยจะมีปุ่มนะครับนูนกลมขึ้นมานะครับหลายๆปุ่มเลยนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะเป็นจุดสังเกตที่3ในการพิจารณาของผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณราหูนะครับมุมฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับบริเวณตรงนี้จะมีเส้นโค้งๆนะครับแล้วก็จะมีเส้นแตกอีกทีหนึ่งนะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมล่างฝั่งซ้ายนะครับบริเวณตรงราหูบริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดโค้งๆนะครับแล้วก็จะมีเส้นแตกนะครับผมโค้งอีกทีหนึ่งนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะเป็นจุดสังเกตที่3ในการพิจารณาของผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงพื้นยันนะครับผมจะมีจุดนะครับลอยขึ้นมานะครับคมชัดเลยนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงพื้นยันนะครับบริเวณตรงนี้ก็จะมีจุดลอยๆนะครับขึ้นมานะครับผมบริเวณตรงพื้นยันนะครับโดดเด่นขึ้นมาเลยนะอาจจะต้องคมลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่5นะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับพื้นผิวเหรียญกัน บริเวณนะครับพื้นผิวเหรียญนะครับมุมด้านบนเนี่ยก็จะเป็นผิวตึงๆลักษณะแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะมีกระแสนะครับของเนื้อนวะนะครับผมขอบด้านบนเนี่ยก็จะเป็นขอบหนาๆนะครับยกนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายด้านบนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณนะครับตรงพื้นตรงกลางนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมตรงมุมนะครับฝั่งซ้ายนะครับตรงกลางนะครับผมเส้นลวดตรงนี้นะครับผมก็จะโดดเด่นขึ้นมานะจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยก็เป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณานะครับอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมพื้นนะครับตรงมุมนะครับฝั่งขวาบริเวณตรงพื้นเนี่ยก็เป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีนะครับรับเช่านะครับผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะครับเส้นลวดยันตรงกลางนะครับผมบริเวณนะครับตรงเส้นลวดยันนะครับผมก็จะเป็นเส้นลวดเล็กๆนะครับคมนูนขึ้นมานะครับผมแล้วบริเวณด้านในเนี่ยตัวเลขด้านในเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนาๆนะครับเบอร์ลักษณะแบบนี้นะจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยก็เป็นจุดสังเกตเบื้องต้นนะครับอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับบริเวณด้านหลังนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณด้านข้างกันบริเวณนะครับด้านข้างเหรียญนะครับมุมด้านบนตรงกลางนะครับผมก็จะเป็นข้างตัดแบบแต่งตะไบลักษณะแบบนี้นะครับผมในความเข้าใจของผมนะอันนี้ก็คือมุมนะครับเฉียงด้านบนนะครับฝั่งซ้ายนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็คือบริเวณตรงกลางนะครับผมด้านข้างเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับสีสันนะครับผมเนี่ยกระแสของเนื้อนวะเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะครับตรงตูดเหรียญนะครับผมอันนี้ก็คือมุมฝั่งซ้ายก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณตรงตูดเหรียญนะครับตรงกลางนะครับผมลักษณะเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับด้านข้างเนี่ยจะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะมีรอยแต่งตะไบนะครับเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับมุมด้านบนนะครับฝั่งขวา บริเวณนะครับมุมด้านบนฝั่งขวานะครับผมก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะครับแต่งตะไบนะอันนี้ก็คือมุมนะครับมุมฝั่งขวาด้านบนนะถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะครับผมก็ยินดีนะครับรับเช่านะถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะครับผมอันนี้ก็คือมุมนะครับตรงกลางนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับตรงมุมเฉียงล่างนะครับฝั่งขวานะครับผม ลักษณะเห็นไหมครับอาจจะมีรอยแต่งตะไบนะครับผมลักษณะจะเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะครับตรงตูดเหรียญนะครับตรงกลางนะบริเวณนะครับตรงตูดเหรียญนะครับตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะครับมีรอยแต่งตะไบนะครับผมการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง
ถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ